จ้า
เจ้านาคจงฟังก่อนนะ เสียงร้องจากพระฟังก่อนนะ เจ้านาคจงฟังเสียงชาล อย่าได้ลำคาญเคืองคุณ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บาปบุญติดตัวว่าก่อนตาย ให้สร้างกุศลของตนเอาไว้ ก่อนชีพสลายเสื่อมสูญ นาคบวชแทนคุณบิดา นาคบวชแทนคุณว่ามารดา เจ้าบวชแทนข้า น้ำนม พ่อแม่สิ้นทุกข์สุขสม หายจากคืนคมว่าใจคุณ นาคบวชเป็นพระชำระบาป นาคบวชเป็นพระ ชำระบาป พ่อแม่ ได้รับส่วนบุญ
เตรงเตรงเตรง
อันนี้ก็เป็นกรด้นนะครับเนาะต่อไปก็จะเริ่มเล่แบบ ว่านาคเกิดมายังไง
ที่
จ้า
ก่อนที่ว่ากินดินสอพองนะไหม
ครับ
โอ้โหอ่ะ
จะกล่าวกำเนิดเมื่อนาคจะเกิดนะเป็นคนนี่มาปะ ตีสน เมื่อก่อนฟ้าสางเห็นแสงลิบหลี ลอยอยู่ ล่างๆเนี่ยที่บนนบพัง ว่ากลางนบพรเที่ยววกเวียนวน อยู่บนอากาศเนี่ยดูเหลืองประหลาดเหมือนผีหลอกล้อนบางลายแน่นิ่งก็ไปดังแสงนีออนเที่ยวบินโคจรอยู่เรื่อยไปบังเอิญแม่ฝันและเห็นนั่นเห็นนี่เห็นพระเห็นชีได้ชามได้ช้อนบังเอิญแม่ฝันเห็นหมูมัดชาละวายมา สลนกระแต่บางนางนั่นนอนเห็นกายพระอินทร์เหาะมาสู่พื้นดินนะชมเดือนชมดาวตอนนั้นมา วันนั้นมา เป็นเนืองนิดนะตัวของพระมารดาจึงกินละตั้งหน้าอุลาไว้วันเนี่ยอาหารเผ็ดร้อนเนี่ยแม่พลละพยันอยากจะกินน้ำตาลเนี่ยอยากกินดินอยากจะกินสับปะรดนะและแตงโมไม่อยากจะกินส้มโอ นครชัยศรีไม่อยากกินทุเรียนละเมืองนนทบุรีคุณแม่คนดีจงแพ้ท้องต่ ไป ไม่อยากจะกินละแต่ชิ้นเนื้อไก่ละไม่อยากจะกินข้าวใหม่นะไม่ใช่เล่นลิ้นนะนี่แหละพี่น้องคือการแพ้ทอง ของมารดาจะก้าวดอนดนเป็นผลศรัทธา จะกล่าวว่ามา แล้วเอ่ย ขอบคุณครับ
ปาดมวนอีหลี
อันนี้คือการละกล่าว ว่านาเกิดมายังไงเป็นแสงผีพุ่งใต้
จ้า
ครับแล้วก็มาจุติในครรภ์มารดาก็เริ่มเบก็เริ่มอ่ะ หิวเปรี้ยวหิวหวานครับหิวนู่นหิวนี่ประมาณเนี่ยครับ
จ้า อ่า บัดนี้ล่ำตัดเป็นบอกโคราชมันดัน มีล่ำตัดได้เป็นนอ
บอครับ เพลงโคราชครับ
เอาเพลงอะไรนะเพลงโคราชเหรอ
ลำตัด ลำลำตัดมันอยู่สุพรรณ
อุดอุด <laughs> บ่รู้แหละเนาะ
ถ้าโคราชจะได้ครับ
ว่าว่าได้บ่ อาว่าได้รู้จักก่อนเนี่ย
โอโอม นะ เออเออเอยละนาพี่น้องเอย ละมือสิบนิ้ว ขอก้มลงกราบดอกนายาโมเอิงเอิงเอิงเอยแม่เขียวตามน ว่าบารมีหลวงพ่อคุณจงช่วยดลช่วยชักให้ท่านทุกคนมีมักหวังในก็ได้ชุม ได้ก็ได้ชุมไม่มีพ้นใจทานคึกทำก็ได้แก้ว ว่าได้เกิน พี่น้องนึกคนตั้งแต่ให้นึกได้ทองละให้นึกได้แก้วนอนรับเป็นเงินหมื่นละนอนตื่นเห็นเงินเซลและนาพี่น้องนา ประมาณนี้ครับพี่น้อง
เอชา
อ่า
โอ
เอชา
เอชา
้ย
อันนั้นมันเป็นลำตัดครับ ครับ
เจ้าก็ได้กันยัง
ก็อยากให้ว่าอันนี้ล่ะ
ครับประมาณนี้ครับมันจะมีโคราชซิ่งโคราชไม่มีดนตรี
โคราชซิ่งก็มีอีกติ
ครับ ถ้าโคราชซิ่งก็เป็นอย่างกำปั้นบันแท่นครับ
เดินนางเดินเด้อเดินนางเดินน่ะบ่ อ๋อ
ถ้าเป็นหน้าอนุสาวรีย์ย่าโมเราก็จะไม่มีดนตรีว่าเป็นทำนองบวงสรวงธรรมดา
อ๋อ
<laughs>
อ่ะโอเคนี่คือน้องคอนวอย
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
บ่าวนัด
ครับ
ค่ะพ่อสังเขปเนาะ
ขอบคุณครับ
แมนครับ
ป้าเข้าทีเข้าที
ครับผม
เอ่อน้องนัทน้องนัททีมคอนวอย เอารายงานตัวเบิดไปบ้าน
เบิดและไปฮอดไสล่ะเบิดเบิดเบิดแล้วฮอด
เบิดไปไหมรายงานตัวเบิดไปรายงานตัวเบิดไป
เหลือแต่ผู้มาใหม่
เออเอาผู้ใดมาใหม่ออกมาตัวรายงานตัวสู้พี่สู้น้องฟังตัว
บ่มีแล้วนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวบ่ได้อ่ะอ่ะหนูชื่ออะไรคะ
เพลิน
เอาพี่น้องพี่น้องนะครับ
ไปแล้วคุณ
อย่าลืมซื้อบัตร ใช่ล่ะ เบิดแล้วบ่
เมื่อแล้วมิซ้ำนี่
เบิดแล้ว ผ่านไปนะครับสำหรับลำเอ่อแหล่โคราชโอแหล่ทำขวัญนาคแล้วก็ ร้องเพลงโคราชพร้อมนะครับ เอา
เช็ค
อาจารย์หมู่กูก็มาแล้วนะครับ
ครับผมกับสวัสดีพี่น้องท้องถิ่นดินอีสานผู้สำราญด้วยครับผู้สุคนม่วนพร้อมกับสวัสดีพี่น้องครับโอ้ลืมแนะนำตัวกับผมเด็กชายกิจการเมืองดาจากโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นครับ <laughs>
ปาด
เด็กชายยังก่อน
ผมเด็กชายจิตรการเมืองดาครับจากโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นครับ
โอ้
กิจการ
สงสารผมด้วยนะครับ
กิจการเมืองดา
คือที่ว่าอยู่ของหนารักครับนี่กันเลยเนาะโอ
โอ้
้
ย
อายุจักปีคะ
อายุ อายุอ่ายี่สิบห้าขวบครับ
โอ้ยี่สิบห้าขวบอยู่ปอใดเหรอฮึ
ครับ อ๋อผมอยู่ปสามครับ
แสดงว่าเรียนบ่ผ่านจักเทียซ้ำสั้น
ไม่ครับชอบครูฝึกสอน
โอติเลยบ่ออกจากโรงเรียนจักเทีย
เลยไม่ค่อยออกจากโรงเรียนครับ
ผู้น่ะเพิ่นมีแผน
<laughs>
<laughs>
เรียนเรียนนานวิชาถึงจะแน่นครับเขาว่าอายครูไม่รู้วิชาอายภรรยาไม่มีบุตรแต่ถ้าได้ครูเป็นภรรยาจะได้วิชาและได้บุตรครับ
อ่ะคะ พุ่นน่ะโอ้ย
ก็เลยเรียนเรียนรอครูฝึกสอนครับ
พุ่นน่ะ
อ่าพี่ครับ ช่วยเปิดเสียงคีย์บอร์ดให้หนูหน่อย ยังเสียงคีย์บอร์ดหนูไม่ออกไล่สดเลยเดี๋ยวทัวร์สิลงเจ้าดิ
ออกแล้วตัวบ่แม่นบ่
<laughs>
พูดดิเออปูปูปูอยู่พุ่น
มามาครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว
เออ
โอ้ครับผม
มาแล้ว
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
เออขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เขามาเบิงไลฟ์สดตอนนี้
มื้อนี้ พ่อกันในกันวันเด็ก มื้อนี้ขนมเพียบเลยครับพี่น้องนี่
ค่ะ
เออวันเด็กวันเด็ก
อ่ะขนมมาแจกเด็กหน่อยบ่คะบอส
แมน
แล้วเฮ็ดจังใดจังสิได้กินขนมนี่บาทนี่
โอ้ย
ผู้ใดสิกินขนมต้องมีเกมเล่นนี่เนาะ ต้องเล่นเกมนี่แม่นบ่ จังสิได้ขนม เออ เอารายงานตัวหมดแล้วยังนั่นเล็กๆน้อยๆมาแม่มาแม่โอ้ยมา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  เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออหนูชื่ออะไรคะ
น้องลำพาน
นามสกุล
นาวอนฉา
โอ้น้องชื่อน้องสาวชื่ออะไรน้องอะไร
น้องลำแพน
โอ้ยน้องลำแพนน้องลำแพนนามสกุลอะไร
นาวอนฉา
อืมน้องลำเพลินกี่ขวบแล้วครับ
ที่เคยแล้ว
น้องลำเพลินนี่น้องลำเพลินกี่ปีกี่ขวบแล้ว
ที่เคยแล้ว
โอ้ใจสี่ขวบแล้ว
สี่ขวบ
โอ้รักพ่อไหม
รักค่ะ
อืม นั่น
พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่ออะไร
ยามาลิน
นามสกุล
อาวันษา
เนี่ย อะไรนะพี่พี่อะไรนั่นน่ะพี่อะไรนั่นเดินมาด้วยกันนั่นน่ะ เออพี่อะไรพี่อะไรนั่นน่ะ
นี่แม่นี่แม่
ไม่ใช่พี่แหลมพี่ตัวเล็กๆนั่นน่ะ
อันนั้นชุดสีชมพูไหมลูก
อันนั้นเท่าแล้ว เท่าเยอะเลยล่ะนั่นน่ะ
มานี่แล้ว
เออหนูชื่ออะไรลูก โอ้ยไม่เก่งเหมือนน้องลำเพลินเลยน้องมะปางใช่ไหมนั่นน่ะ
น้องมาปาง
เออ น้องลำเพลินน้องมะปราง เมื่อกี้แฟนคลับโอนมาเดี๋ยวตัวอย่างที่ดีก่อนเนาะถือว่าตัวอย่างที่ดี โอนตังมาให้น้องลำเพลินห้าร้อยบาท
โอ้ตาตีหมอกอก
มา
เอฟ ซี นะครับนี่ตัวอย่างที่ดีได้พี่น้องเริ่มโอมาวันเด็กเด้อนั่น
มา ค่ะ
จ้ากับลูกหันหน้าไปนู่น
ค่ะ
<laughs>
สวัสดีจ้าสว
จ้า
ยๆค่ะ
น้ำเพลิน
ให้ยายแหลมหนึ่งพันบาท
เด็กหญิงแหลม
โอ้ขอบ ขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี โอนมาให้เด็กหญิงลุงนภาอีกหนึ่งพันบาท
ขอบคุณค่ะ
นั่น เอาพี่น้องคือโอนมาสำนีมีสำนีบ่ บ่เพิ่น
อันเล็กอยู่จ้าเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังโอนมา
กำลังอุ่นเครื่องไหม เฮาหายไปหลายมือเด้บ่แม่นดอกเฮาหายไปโดนเด้
กำลังทยอยโอนมา แมนค่ะ
เออ เดี๋ยวส่งส่งซื้อสนับสนุนก่อนเออส่งซื้อพี่น้องสนับสนุนว่าบัญชีหยังบัญชีหยัง เออ
อันสู เฮามาแบบนี้เฮามาตีหม้อกันบ่
ออกคือวางสั้นแบบนี้นี่
ฮะ ว่าสิไปหาอันดำๆมาอยู่
ตีหม้อ
แล้วก็หาดำๆมาตัว
เอาหยังดำดำ
กะมอนึง
โอ้ตีหม้อนั่น
เอาสิตีมอยังสั่น
หม้อหนึ่งกับหม้อหนึ่งใช่
สิเฮือสิตีกะละมัง
<laughs>
เฮือสิตีกะละมัง
ให้ที่เล่นตีหม้อนำแน่ ปิตาตีหม้อ
ปิดตาตีหมอแม่เอาขนมแม่
ตีหม้อเอาขนม
มัน เอ้แม่ มันมีระยะของมันได้ยะยางกายได้เด้อสิไปตีตากล้องเด้
<laughs>
ตีกล้องเด้
เอาตองอูเป็นหม้อ ตองอูเป็นหม้อตองอู บ่ตีค่อยๆบ่ตี <laughs>
เล่นเกมของเฮามือนี่ ก็สิเล่นตีหมอ
เออ
ผู้ใดตีถือผู้นั้นก็ได้ขนมแต่ว่ากระจับเวลาพร้อมเด้
ได้ขนม คือจับ
เอากระจับแล้วเนาะมันมีเวลาของมันอยู่
โอ้จับเวลาพร้อม
เพราะว่าก็เอากันไล่กันไปแล้วม่วนๆกันของทีมแมวลาเฮานี่แล้ว
สนัก เอาก่อนก่อนที่ก่อนที่ตีหม้อโปรโมทวันที่สิบซะก่อนสั่น
เอาวันที่สิบพี่น้องวันที่สิบสิฮอดนี่บัตรราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
แมนครับ ครับ
สิได้พ้อกับสาวโคโยตี้แปดสาวสวย
ปะทะกับสาวน้อย
ปะทะกับแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบานแพง
แดนเซอร์สาวน้อยสองทีมบุญได้ทีมละสิบคน
พุนนา
ชายสิบหญิงสิบ